สวัสดีค่ะ Pameaw แจกอาชีพคิดไม่ออกให้บอก Pameaw นะคะ วันนี้ Pameaw ก็จะมาเด็ดขั้วพริกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไว้ทำพวกน้ำจิ้มต่างๆนะคะ แพงมากต้องกินทั้งขั้วนะคะ พริกช่วงฤดูหนาวนะคะ แม่ค้าบอกว่าแบบนี้เผ็ดดีมาก Pameaw เป็นคนกินเผ็ดนะคะ Pameaw ก็เลยซื้อมาแบบนี้เลยนะคะหนึ่งกิโล เพราะ Pameaw กินพริกเปลืองมากๆนะคะ หน้าหนาวผักมันหายากนะคะ แต่มีพริกอยู่ที่บ้านก็ทำอาหารได้เยอะหลายๆเมนูนะคะ ก็เด็ดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตากแห้งผึ่งไว้ในบ้านด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไว้เป็นพริกสดนะคะ ไว้กินนะคะ Pameaw บอกเขาไว้ว่าถ้าเผ็ดจริงเหมือนที่เขาบอกเดี๋ยว Pameaw จะไปซื้อมาเพิ่มนะคะ จริงๆ Pameaw ชอบพริกลูกเล็กที่เป็นพริกขี้หนูสวนที่ทางใต้นะคะ แต่ว่าพี่สาวเขาซื้อมาส่งมายังไม่ถึงเลยนะคะ และก็รู้นะคะว่าพี่สาวต้องส่งมาแค่นิดเดียว Pameaw รู้ เพราะพี่สาว Pameaw น่ะเป็นคนไม่ทำอาหารเขาก็เลยไม่รู้นะคะว่าเราใช้พริกแกงเยอะขนาดไหนเวลาเราทำอาหารกินที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยสามารถไปซื้อแกงที่ร้านค้าได้ ไปซื้อแกงถุงได้นะคะ แต่ที่นี่มันไม่มีนะคะ เราต้องทำเองทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดทอดต้มยำส้มตำทั้งหลายทั้งแหล่ที่เป็นอาหารไทยนะคะ เวลา Pameaw บอกว่าซื้อมาให้เยอะๆเลยนะ พริกแห้งที่เป็นพริกขี้หนูนะ ซื้อมาสัก สองสาม กิโลอันนี้นะคะ พริกแบบนี้มันเป็นเชื้อรานะคะ ถ้าใครซื้อมาทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อราในพริกนะคะ ก็เป็นสารก่อมะเร็งนะคะ Pameaw ไม่เอานะคะ Pameaw ก็จะเลือกแต่ลูกที่มันใสๆที่ไม่มีดำๆข้างในนะคะ ถ้าเป็นดำๆข้างในนั้นเป็นเชื้อรานะคะ เรียกว่าราดำนะคะ ที่มันเกิดในพริกค่ะ เดี๋ยว Pameaw คงจะถ่ายไม่หมดนะ เดี๋ยวต้องไปถ่ายลุงหมีกับลูกชายเปลี่ยนล้อรถก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยว Pameaw จะไปถ่ายข้างนอกนะคะ อากาศหนาวแล้วสองพ่อลูกเขาจะเปลี่ยนล้อเป็นล้อฤดูหนาวนะคะ เพื่อให้ล้อรถมันเกาะถนนนะคะ ขออนุญาตไปถ่ายคลิปนอกบ้านเปลี่ยนล้อรถก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Pameaw กันค่ะ